สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนนักศึกษาทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ P M Tech Channel นะครับ มาพบกับออเดียวนะครับ อาจารย์สุพรรณชัยเรืองทองนะครับ วันนี้นะครับอาจารย์ก็จะมาทำหน้าที่ในการติวมาตรฐานวิชาชีพนะครับ ภาคทฤษฎีให้กับนักเรียนระดับ ปวชสาม สาขาวิชาการบัญชีนะครับ ของวิทยาลัยเทคโนโลยีการจัดการ Phetkasem ทุกๆคนเลยนะครับ นะครับ เรามาดูนะครับสมรรถนะแรกกันก่อนเลยนะครับ เป็นสมรรถนะงานที่หนึ่งนะครับ งานจัดทำบัญชีสำหรับกิจการเจ้าของคนเดียวประเภทธุรกิจบริการนะครับ เรามาดูข้อคำถามกันนะครับ ข้อคำถามนะครับเขาถามว่านะครับ ข้อความที่จัดเป็นส่วนประกอบสำคัญที่ต้องมีนะครับ ในเอกสารประกอบการลงบัญชีทุกประเภทนะครับ ตามพรบการบัญชี สองพันห้าร้อยสิบสาม ได้แก่อะไรบ้าง เขียนมาทั้งหมด สาม รายการนะครับ ให้ สาม คะแนนนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเรามาดูแนวคำตอบกันนะครับ แนวคำตอบนะครับ ก็จะมีด้วยกัน ห้า ข้อนะครับ นักเรียนอย่าเพิ่งตกใจนะครับ แนวคำตอบมี ห้า ข้อก็จริงนะครับ แต่โจทย์ต้องการเพียงแค่ สาม รายการนะครับ เพราะนั้นรายการข้อที่หนึ่งนะครับ ชื่อหรือชื่อที่ใช้ในการประกอบธุรกิจของผู้จัดทำเอกสารนะครับ สอง ชื่อของเอกสาร สาม เลขที่เอกสารและเล่มที่ถ้ามี สี่ วันเดือนปีที่ออกเอกสาร และ ห้า ครับจำนวนเงินรวมนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับนักเรียนสามารถนำไปเลือกตอบได้เพียงแค่ สาม รายการนะครับ ตามเกณฑ์การให้คะแนนนักเรียนก็จะได้คะแนนแล้วรายการละ หนึ่ง คะแนน ไม่จำเป็นต้องตอบครบห้าข้อนะครับ ต่อมาเรามาดูข้อที่สองครับ ข้อที่สองนะครับเขาบอกว่า จงเขียนสมการบัญชีนะครับ เป็นภาษาไทยและภาษาอังกฤษนะครับ ข้อนี้ให้ สอง คะแนนครับ เรามาดูแนวคำตอบกันครับ แนวคำตอบเนี่ยนะครับนักเรียนสังเกตดีๆนะครับ อาจารย์จะไฮไลท์สีฟ้าและสีชมพูเอาไว้นะครับ ส่วนไฮไลท์สีฟ้าเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของภาษาไทยนะครับ มีอยู่ว่าสินทรัพย์เท่ากับหนี้สินบวกส่วนของเจ้าของนะครับ วงเล็บทุนนะครับ อันนี้คือแนวคำตอบของภาษาไทยได้และหนึ่งคะแนนนะครับ แนวคำตอบของภาษาอังกฤษนะครับนะครับ ก็คือ asset เท่ากับ liabilities บวก owner equity นะครับ ก็จะเป็น สมการนะครับของภาษาอังกฤษได้แล้วนะครับสองรายการนักเรียนได้สองคะแนนเกณฑ์การให้คะแนนก็บอกแล้วนะครับถ้านักเรียนตอบได้ภาษาไทยอย่างเดียวนักเรียนจะได้เพียงแค่หนึ่งคะแนนนะครับแต่นักเรียนตอบได้ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษนะครับนักเรียนก็จะได้ไปสองคะแนนนะครับ ต่อมาครับเรามาดูข้อคำถามที่สามนะครับจงเขียนจุดประสงค์ในการจัดทำงบทดลองมีอะไรบ้างให้สามคะแนนครับเรามาดูแนวคำตอบกันนะครับแนวคำตอบนะครับหนึ่งนะครับก็คือพิสูจน์ความถูกต้องของการบันทึกบัญชีตามหลักบัญชีคู่สองช่วยในการตรวจสอบข้อผิดพลาดและสามครับนำไปใช้ในการจัดเตรียมทำงบการเงินนะครับทั้งสามข้อนี้นักเรียนต้องตอบให้ครบนะครับเราจะให้นะครับ ข้อละหนึ่งคะแนนถ้านักเรียนตอบถูกนะครับ ต่อมาเราดูคำถามข้อที่สี่ครับงบการเงินนะครับที่แสดงผลการดำเนินงานของกิจการในช่วงเวลาใดเวลาหนึ่งหมายถึงงบอะไรนะครับ เรามาดูแนวคำตอบครับนักเรียนนะครับก็คืองบกำไรขาดทุนนั่นเองนะครับอันนี้ก็คือจะเป็นการแสดงผลการดำเนินงานนะครับว่าได้ผลกำไรนะครับหรือว่าได้ผลขาดทุนนะครับก็คืองบอะไรครับที่จะบ่งบอกได้ว่ากิจการได้ผลกำไรหรือขาดทุนก็คืองบกำไรขาดทุนนั่นเองนะครับข้อนี้นะครับจะได้หนึ่งคะแนนนะครับตอบสั้นๆแค่นี้เองนะครับต่อมาเราดูคำถามข้อที่ห้าครับ งบการเงินที่แสดงข้อมูลฐานะการเงินของกิจการณวันใดวันหนึ่งของรอบบัญชีนะครับหมายถึงงบอะไรนะครับโจทย์มาตรงตัวอยู่แล้วนะครับแนวคำตอบนะครับเป็นอะไรไปไม่ได้ก็คืองบแสดงฐานะการเงินนะครับเพราะโจทย์ถามว่าข้อมูลฐานะการเงินของกิจการนักเรียนต้องตอบว่างบแสดงฐานะการเงินนะครับก็จะได้หนึ่งคะแนนนะครับตอบสั้นๆแค่นี้เอง นะครับต่อมาเราดูคำถามข้อที่หกครับโจทย์บอกว่างบแสดงฐานะการเงินประกอบด้วยรายการบัญชีหมวดอะไรบ้างนะครับอันนี้ง่ายนิดเดียวครับให้สามคะแนนครับแนวคำตอบได้แก่นะครับสินทรัพย์หนี้สินและส่วนของเจ้าของนะครับจะอยู่ในงบแสดงฐานะการเงินนะครับข้อนี้ให้สามคะแนนถ้านักเรียนตอบสินทรัพย์มานะครับได้แล้วหนึ่งคะแนนตอบหนี้สินมาได้แล้วสองคะแนนตอบส่วนของเจ้าของมาได้แล้วนะครับสามคะแนนนะครับโอเคนะนะครับต่อมาเรามาดูคำถามข้อที่เจ็ดนะครับ งบทดลองก่อนปิดบัญชีประกอบด้วยรายการบัญชีหมวดอะไรบ้างงบทดลองก่อนปิดบัญชีอันนี้ง่ายมากๆเลยนะครับเพราะนั้นนักเรียนต้องตอบนะครับบัญชีทั้งหมดห้าหมวดเลยมีอะไรบ้างสินทรัพย์หนี้สินส่วนของเจ้าของรายได้และค่าใช้จ่ายตอบมาบัญชีทั้งหมดห้าหมวดเนี่ยสินทรัพย์หนี้สินส่วนของรายได้และค่าใช้จ่ายนักเรียนได้ไปเลยครับเกณฑ์การให้คะแนนเขาให้ข้อละหนึ่งคะแนนนะครับถ้านักเรียนขาดตัวใดตัวหนึ่งนะครับนักเรียนก็จะได้คะแนนที่นักเรียนตอบได้เท่านั้นเองนะครับอาจารย์เชื่อว่าข้อนี้ทุกคนน่าจะตอบได้นะครับ โอเคต่อมาเราดูคำถามข้อที่แปดครับ งบกำไรขาดทุนประกอบด้วยรายการบัญชีหมวดอะไรบ้างข้อนี้ให้สองคะแนนครับเพราะว่ามีคำตอบอยู่สองข้อนะครับแนวคำตอบก็คือรายได้และค่าใช้จ่ายนะครับจะจัดอยู่ในงบกำไรขาดทุนนั่นเองนะครับข้อนี้นะครับตอบไปสองข้อนะครับรายได้และค่าใช้จ่ายนะครับจะได้ข้อละหนึ่งคะแนนนะครับ ต่อมาเรามาดูสมรรถนะงานที่สองกันบ้างนะครับก็จะเป็นเรื่องของงานจัดทำบัญชีสำหรับกิจการเจ้าของคนเดียวประเภทธุรกิจซื้อขายสินค้านะครับเรามาดูคำถามข้อที่หนึ่งนะครับของสมรรถนะงานที่สองนะครับโจทย์บอกว่าบัญชีที่ใช้ในการคำนวณยอดขายสุทธิคือบัญชีอะไรนะครับข้อนี้ให้สามคะแนนครับแนวคำตอบครับนักเรียนนะครับหนึ่งเลยก็คือขายสินค้าสองรับคืนสินค้าและสามครับส่วนลดจ่ายนะครับสอบตอบทั้งสามข้อนี้นะครับได้เอาไปเลยข้อละหนึ่งคะแนนรวมกันเป็นสามคะแนนครับ ต่อมาครับคำถามข้อที่สองครับบัญชีที่ใช้ในการคำนวณต้นทุนขายคือบัญชีอะไรนะครับแนวคำตอบครับข้อนี้ให้หกคะแนนเลยนะเพราะว่า นะครับคำตอบจะมีทั้งหมดหกข้อเลยครับนะครับหนึ่งเลยก็คือสินค้าต้นงวดนะครับสองซื้อสินค้าสามค่าขนส่งเข้าสี่ส่งคืนสินค้าห้าส่วนลดรับและหกครับสินค้าคงเหลือปลายงวดนะครับเกณฑ์การให้คะแนนนะครับนักเรียนตอบหกข้อนักเรียนเอาไปหกคะแนนนะครับ ต่อมาครับเรามาดูคำถามข้อที่สามครับ จงเขียนชื่อสมุดบัญชีนะครับประเภทสมุดรายวันเฉพาะนะครับมาจำนวนหกรายการนะครับหกรายการรายการละหนึ่งคะแนนรวมกันเป็นหกคะแนนครับแนวคำตอบครับหนึ่งสมุดรายวันซื้อสองสมุดรายวันขายสามสมุดรายวันรับเงินสี่สมุดรายวันจ่ายเงินห้าสมุดรายวันรับคืนและจำนวนที่ลดให้หรือสมุดรายวันรับคืนนั่นเองนะครับตอบสั้นๆก็ได้นะครับ ต่อมาหกครับสมุดรายวันส่งคืนและจำนวนที่ลดให้หรือนักเรียนจะตอบสั้นๆว่าสมุดรายวันส่งคืนนะครับโอเคนะครับต่อมา คำถามข้อที่สี่ครับสมุดบัญชีที่ใช้ในการบันทึกรายการซื้อสินค้าเป็นเงินเชื่อเท่านั้นคือสมุดบัญชีใดอันนี้ให้หนึ่งคะแนนครับได้แก่ นะครับสมุดรายวันซื้อนั่นเองนะครับก็จะนะครับบันทึกในกรณีที่ซื้อสินค้าเป็นเงินเชื่อเท่านั้นนะครับ ต่อมาครับคำถามข้อที่ห้าครับสมุดบัญชีที่ใช้ในการบันทึกรายการรับเงินนะครับคือสมุดบัญชีใดนะครับคำตอบนะครับชื่อบอกอยู่แล้วนะครับว่าบันทึกรายการรับเงินก็จะต้องเป็นสมุดรายวันรับเงินนั่นเองนะครับให้หนึ่งคะแนนครับ ต่อมาครับคำถามข้อที่หกครับเอกสารที่เกี่ยวข้องกับการซื้อขายสินค้าได้แก่เอกสารอะไรบ้างบอกมาสามข้อครับนะครับอาทิเช่นนะครับแนวคำตอบหนึ่งนะครับใบสั่งซื้อสินค้าสองใบกำกับสินค้าใบส่งของใบกำกับภาษีนะครับสามใบขอลดหนี้หรือใบส่งคืนหรือเดบิตโน้ตสี่ใบหักหนี้หรือใบรับคืนหรือเครดิตโน้ตนะครับนักเรียนสามารถเลือกตอบเพียงแค่สามข้อเท่านั้นนะครับที่นักเรียนจำได้นะครับนักเรียนมาเลือกตอบนักเรียนก็ได้แล้วข้อละหนึ่งคะแนนนะครับไม่จำเป็นต้องตอบครบสี่ข้อนะครับ ต่อมาครับเรามาดูสมรรถนะงานที่สามนะครับก็จะเป็นเรื่องของงานจัดทำบัญชีสำหรับกิจการห้างหุ้นส่วนประเภทธุรกิจบริการและธุรกิจซื้อขายสินค้านะครับเรามาดูข้อคำถามครับข้อคำถามที่หนึ่งครับเขาบอกว่าห้างหุ้นส่วนจำกัดมีผู้เป็นหุ้นส่วนสองประเภทได้แก่อะไรบ้างนะครับอันนี้ง่ายครับเราตอบไปแค่สองข้อครับเพราะสองประเภทเนาะนะครับต่อไปหนึ่ง หุ้นส่วนประเภทจำกัดความรับผิดชอบกับสองหุ้นส่วนประเภทไม่จำกัดความรับผิดชอบอันนี้ง่ายมากๆเลยนะครับได้ไปแล้วนะครับสองคะแนนนะครับข้อละหนึ่งคะแนนต่อมาคำถามข้อที่สองครับการบันทึกบัญชีทุนหุ้นส่วนนะครับมีสองวิธีมีวิธีอะไรบ้างนะครับบัญชีทุนของห้างหุ้นส่วนนะครับมีสองวิธีคำตอบนะครับหนึ่งก็คือวิธีทุนเปลี่ยนแปลงกับวิธีทุนคงที่อันนี้ก็ง่ายมากๆนะครับนักเรียนได้ไปแล้วสองคะแนนนะครับข้อละหนึ่งคะแนนครับ ต่อมาคำถามข้อที่สามครับในกรณีที่สัญญาจัดตั้งห้างหุ้นส่วนไม่ได้ระบุการแบ่งกำไรขาดทุนไว้อย่างชัดเจนกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตราหนึ่งศูนย์สี่สี่กำหนดให้แบ่งอย่างไรนะครับอันนี้ง่ายนิดเดียวครับหนึ่งคะแนนเองนะครับก็คือต่อไปว่าให้แบ่งตามอัตราส่วนทุนครับ นะให้แบ่งตามอัตราส่วนทุนนะครับต่อมาครับเรามาดูคำถามข้อที่สี่ครับ การแบ่งกำไรขาดทุนตามอัตราส่วนทุนมีสี่วิธีอะไรบ้างนะครับ แนวคำตอบครับหนึ่งนะครับทุนณวันเริ่มกิจการสองทุนณวันต้นงวดบัญชีสามทุนณวันสิ้นงวดบัญชีและสี่ครับทุนถัวเฉลี่ยนะครับถ้านักเรียนตอบได้ทั้งสี่วิธีสี่ข้อนี้นะครับข้อละหนึ่งคะแนนนะครับนักเรียนได้ไปแล้วสี่คะแนนครับ ต่อมาครับคำถามที่ห้าครับจงยกตัวอย่างวิธีการแบ่งกำไรขาดทุนที่นิยมปฏิบัติกันโดยทั่วไปมาห้าวิธีครับห้าวิธีห้าคะแนนนะครับ เรามาดูในคำตอบข้อที่หนึ่งครับแบ่งเท่ากันครับ สองแบ่งตามอัตราส่วนทุนครับสามแบ่งตามอัตราส่วนที่ตกลงกันสี่คิดดอกเบี้ยทุนและแบ่งกำไรขาดทุนที่เหลือตามอัตราส่วนที่ตกลงกัน ห้าครับแบ่งเงินเดือนหรือโบนัสและแบ่งกำไรขาดทุนที่เหลือตามอัตราส่วนที่ตกลงกันนะครับหกครับคิดดอกเบี้ยทุนเงินเดือนและแบ่งกำไรขาดทุนที่เหลือตามอัตราส่วนที่ตกลงกันเจ็ดครับคิดดอกเบี้ยทุนโบนัสและแบ่งกำไรขาดทุนที่เหลือตามอัตราส่วนที่ตกลงกันนะครับตอบถูกให้ข้อละหนึ่งคะแนนรวมกันทั้งหมดนะครับ ห้าคะแนนนะครับอาจารย์ยกตัวอย่างมาให้ทั้งหมดเจ็ดวิธีนะครับแต่นักเรียนสามารถนำมาเลือกตอบได้เพียงแค่ห้าวิธีนักเรียนก็จะได้คะแนนแล้วห้าคะแนน นะครับต่อมานะครับเรามาดูคำถามข้อที่หกครับ ในการบันทึกบัญชีของห้างหุ้นส่วนกรณีหุ้นส่วนนำแรงงานมาลงทุนต้องบันทึกแรงงานนั้นนะครับในชื่อบัญชีอะไรนะครับและบัญชีนั้นจัดเป็นสินทรัพย์ประเภทใดแสดงไว้ในงบการเงินณวันสิ้นงวดนะครับทีนี้นะครับข้อคำถามเนี่ยนะครับเขาถามทั้งหมดสามข้อเพราะนั้นจะให้ทั้งหมดสามคะแนนนะครับแนวคำตอบครับหนึ่งนะครับจะบันทึกในชื่อบัญชีค่าความนิยมนะครับสองจัดเป็นสินทรัพย์ประเภทสินทรัพย์ไม่หมุนเวียนนะครับและสามครับแสดงไว้ในงบแสดงฐานะการเงินณวันสิ้นงวดนั่นเองนะครับตอบถูกให้ข้อละหนึ่งคะแนนครับ ต่อมาคำถามข้อที่เจ็ดครับตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตราแปดเก้าแปดนะครับแบ่งตั๋วเงินออกเป็นสามประเภทได้แก่อะไรบ้างนะครับสามข้อครับสามคะแนนนะครับหนึ่งนะครับก็คือตั๋วแลกเงินครับสองตั๋วสัญญาใช้เงินและสามครับเช็คครับนักเรียนตอบครบสามข้อให้ข้อละหนึ่งคะแนนนะครับถ้าตอบถูกได้รับไปทั้งหมดสามคะแนนนะครับ ต่อมาครับเรามาดูสมรรถนะงานที่สี่ครับก็จะเป็นในเรื่องของงานจัดทำบัญชีธุรกิจอุตสาหกรรมสำหรับกิจการบริษัทจำกัดนั่นเองนะครับเรามาดูคำถามข้อที่หนึ่งครับหนึ่งจงเขียนองค์ประกอบของต้นทุนการผลิตมีอะไรบ้างนะครับอันนี้ง่ายไม่ยากนะครับแนวคำตอบก็คือนะครับมีทั้งหมดสามตัวรวมกันครับก็คือวัตถุดิบทางตรงนะครับค่าแรงงานทางตรงและค่าใช้จ่ายในการผลิตนะครับเราเรียกทั้งสามตัวนี้ว่าต้นทุนการผลิตนั่นเองนะครับนักเรียนตอบถูกเราจะได้ทั้งหมดสามคะแนนสามข้อข้อละหนึ่งคะแนนนั่นเองครับ ต่อมาครับคำถามข้อที่สองธุรกิจอุตสาหกรรมนะครับจะมีสินค้าคงเหลือสามประเภทคืออะไรบ้างนะครับสามประเภทสามคะแนนครับข้อละหนึ่งคะแนนนะครับแนวคำตอบหนึ่งวัตถุดิบคงเหลือนะครับสองสินค้าระหว่างผลิตคงเหลือหรือสินค้าระหว่างทำคงเหลือนั่นเองนะครับหรือเรียกอย่างว่างานระหว่างทำก็ได้นะครับต่อมาสามสินค้าสำเร็จรูปคงเหลือครับ ต่อมาครับคำถามข้อที่สาม ธุรกิจอุตสาหกรรมจะมีวิธีการบันทึกบัญชีเกี่ยวกับวัตถุดิบสองวิธีคืออะไรบ้างนะครับสองวิธีสองคะแนนนะครับคะแนนข้อละหนึ่งคะแนนนะครับในคำตอบครับหนึ่งวิธีการบันทึกสินค้าคงเหลือนะครับ แบบสิ้นงวดนะครับหรือว่าภาษาอังกฤษเราเรียกว่า periodic นะครับหรือสองวิธีการบันทึกบัญชีสินค้าคงเหลือนะครับแบบต่อเนื่องนะครับหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า perpetual นะครับข้อนี้ให้ข้อละหนึ่งคะแนนนะครับจริงๆแล้วนักเรียนไม่จำเป็นจะต้องตอบยาวขนาดนี้นะครับนักเรียนก็ถ้านักเรียนจะตอบเป็นภาษาไทยนักเรียนก็เขียนว่าวิธีการบันทึกบัญชีสินค้าคงเหลือแบบสิ้นงวดนะครับ หรือข้อที่สองนะครับวิธีการบันทึกบัญชีสินค้าคงเหลือแบบต่อเนื่องแค่นี้พอนะครับถ้านักเรียนจำภาษาอังกฤษไม่ได้ไม่ต้องเติมเข้าไปนะครับเติมแค่ภาษาไทยเข้าไปเท่านั้นเองนะครับเพราะว่าเกณฑ์การให้คะแนนเขาใช้คำว่าหรือเนาะนะครับนักเรียนจะตอบเป็นภาษาอังกฤษหรือเป็นภาษาไทยก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ต่อมาเรามาดูคำถามข้อที่สี่ครับบัญชีที่ใช้ในการคำนวณวัตถุดิบที่ใช้ในการผลิตประกอบด้วยบัญชีอะไรบ้างนะครับมีอยู่ด้วยกันหกคะแนนนะครับนั่นหมายความว่าจะมีอยู่ด้วยกันหกข้อนะครับในส่วนของแนวคำตอบนะครับหนึ่งนะครับก็จะเป็นวัตถุดิบคงเหลือต้นงวดสองซื้อวัตถุดิบสามค่าขนส่งเข้าสี่ส่งคืนวัตถุดิบห้าส่วนลดรับและหกครับวัตถุดิบคงเหลือปลายงวดนะครับมีอยู่ด้วยกันหกข้อหกคะแนนนะครับถ้าตอบถูกได้ข้อละหนึ่งคะแนนนั่นเองครับ ต่อมาครับเรามาดูคำถามข้อที่ห้าครับ วิธีการจำหน่ายหุ้นทุนของบริษัทจำกัดโดยทั่วไปมีสองวิธีคืออะไรบ้างนะครับแนวคำตอบครับสองวิธีสองคะแนนข้อละหนึ่งคะแนนครับหนึ่งนะครับจำหน่ายโดยการชำระค่าหุ้นครั้งเดียวเต็มจำนวนและสองครับจำหน่ายโดยการให้จองหุ้นและชำระหุ้นเป็นงวดงวดครับตอบถูกทั้งสองข้อได้ไปสองคะแนนครับ คำถามข้อที่หกครับ รายการที่เกี่ยวข้องกับส่วนของผู้ถือหุ้นในงบแสดงฐานะการเงินจะประกอบด้วยรายการอะไรบ้างสี่คะแนนครับสี่คะแนนก็จะมีข้อแนวคำตอบนะครับอยู่ที่สี่ข้อนะครับหนึ่งเลยก็คือเป็นทุนเรือนหุ้นสองส่วนเกินมูลค่าหุ้นหรือส่วนต่ำกว่ามูลค่าหุ้นสามกำไรสะสมที่จัดสรรแล้วและสี่ครับกำไรสะสมที่ยังไม่ได้จัดสรรนะครับทั้งสี่ข้อตอบถูกได้สี่คะแนนครับข้อละหนึ่งคะแนน ต่อมาครับเรามาดูสมรรถนะงานที่ห้าครับซึ่งเป็นสมรรถนะงานสุดท้ายนะครับก็จะเป็นเรื่องของการจัดทำบัญชีธุรกิจบริการและซื้อมาขายไปด้วยโปรแกรมตารางงานเพื่องานบัญชีครับเรามาดูคำถามข้อที่หนึ่งครับเขาถามว่าการปิดโปรแกรม Microsoft Excel นะครับมีสองขั้นตอนคืออะไรบ้างนะครับสองขั้นตอนขั้นตอนละหนึ่งคะแนนนะครับแนวคำตอบก็คือหนึ่งเลือกเมนูแฟ้ม นะครับเลือกเมนูแฟ้มเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเลือกจบการทำงานหรือสองครับนะครับกดปุ่มนะครับกากบาทนะครับที่มุมขวาบนของภาพของจอภาพนะครับที่เป็นกากบาทมีพื้นหลังสีแดงนะครับนักเรียนตอบแค่นี้ครับนักเรียนได้สองคะแนนครับ ต่อมาครับคำถามข้อที่สองนะครับจงเขียนองค์ประกอบนะครับของโปรแกรม Excel นะครับทั้งหกส่วนมาให้ครบนะครับได้ทั้งหมดหกคะแนนนะครับหกคะแนนก็จะมีในคำตอบที่หกข้อหนึ่งก็คือเราก็จะไปนะครับเลือกที่เมนูคำสั่งนะครับสองแถบเครื่องมือนะครับหรือริบบอนสามนะครับแถบสูตรนะครับสี่ตารางงานหรือว่าชีตนะครับห้านะครับแถบเลือกชื่อชีตนะครับแล้วก็หกครับแถบสถานะนะครับก็จะมีอยู่ด้วยกันหกส่วนนะครับที่เป็นองค์ประกอบของโปรแกรม Excel นะครับข้อละหนึ่งคะแนนครับ เรามาดูคำถามข้อที่สามครับ รายงานที่ผู้ประกอบการจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มในธุรกิจซื้อขายสินค้านะครับต้องจัดทำตามข้อกำหนดของกรมสรรพากรนะครับมีรายการอะไรบ้างนะครับซึ่งมีด้วยกันสามข้อนะครับสามคะแนนในคำตอบหนึ่งก็คือรายงานภาษีซื้อสองรายงานภาษีขายและสามครับรายงานสินค้าและวัตถุดิบนะครับก็จะมีอยู่ด้วยกันสามรายการนะครับถ้าตอบถูกได้รายการละหนึ่งคะแนนครับรวมกันเป็นสามคะแนน นี้เรามาดูคำถามข้อที่สี่ครับจงเขียนอัตราภาษีเงินได้หักหน้าที่จ่ายในกรณีดังต่อไปนี้ครับ นะครับโจทย์เนี่ยเขาจะให้ข้อความตัวสีขาวมานะครับ สี่จุดหนึ่ง สี่จุดห้า นะครับเขาจะให้มาแบบนี้นะครับและให้เราเนี่ยนะครับเติมนะครับอัตราร้อยละเข้าไปข้างหลังนะครับต่อท้ายเนาะเรามาดูตัวแรกกันก่อนนะครับค่าเช่าเนี่ยนะครับจะเสียในอัตราร้อยละห้าค่าลิขสิทธิ์นะครับจะเสียในอัตราร้อยละสามนะครับค่าโฆษณานะครับเราจะเสียในอัตราร้อยละสองนะครับค่าสอบบัญชีเราจะเสียในอัตราร้อยละสามแล้วก็ค่าขนส่งสินค้านะครับเราจะเสียในอัตราร้อยละหนึ่งนะครับนักเรียนจำอัตราร้อยละไปตอบเท่านั้นเองนะครับแต่นักเรียนไม่ต้องตอบยาวๆแบบนี้นะเพราะว่าตัวหนังสือสีขาวที่อาจารย์ใส่มาเนี้ยนะครับในโจทย์เนี่ยเขามีมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วเขาจะเติมจุดไข่ปลาไว้ให้เรานะครับเราก็แค่นำร้อยละไปตอบเท่านั้นเองนะครับ นี่ก็จะมีด้วยกันห้าข้อห้าคะแนนนะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับข้อคำถามที่ห้าเป็นข้อคำถามสุดท้ายนะครับของสมรรถนะงานที่ห้านะครับเขาบอกว่าจงเขียนแบบแสดงรายการที่ใช้สำหรับการหักหน้าที่จ่ายในกรณีดังต่อไปนี้นะครับ มีอะไรบ้างนะครับหนึ่งนะครับแบบแสดงรายการที่ใช้สำหรับการหักหน้าที่จ่ายกรณีจ่ายเงินได้พึงประเมินประเภทเงินเดือนค่าจ้างค่านายหน้าตามมาตรา สี่สิบ วงเล็บหนึ่งและวงเล็บสองแห่งประมวลรัชดากรคือนะครับนักเรียนต้องตอบ ห้าจุดหนึ่ง ครับพงดหนึ่ง อ่านักเรียนตอบพงดหนึ่งนะครับ ต่อมาข้อที่สองนะครับแบบแสดงรายการที่ใช้สำหรับการหักหน้าที่จ่ายกรณีจ่ายเงินได้พึงประเมินประเภทค่าเช่าทรัพย์สินวิชาชีพอิสระการรับเหมาการรับจ้างทำของการประกอบธุรกิจนะครับตามมาตรา สี่สิบ วงเล็บห้า หก เจ็ด และแปด แห่งประมวลรัชดากรคือข้อใดนะครับคืออะไรนะครับนักเรียนก็จะตอบนะครับเป็นพงดสามนะครับนักเรียนจะต้องตอบเป็นพงดสามนะครับในข้อ ห้าจุดสอง นะครับต่อมาครับ ห้าจุดสาม ครับแบบแสดงรายการที่นะครับใช้สำหรับการหักหน้าที่จ่ายนะครับกรณีนะครับจ่ายเงินได้พึงประเมินตามมาตรา สี่สิบ แห่งประมวลรัชดากรให้แก่ผู้มีหน้าที่เสียภาษีเงินได้นิติบุคคลและต้องหักภาษีหน้าที่จ่ายตามมาตราสามเตหรือมาตรา หกสิบเก้า ทวีแห่งประมวลรัชดากรคืออะไรนะครับนักเรียนต้องตอบเป็นพงด ห้าสิบสามนะครับเป็นพงดห้าสิบสามนะครับต่อมาข้อสุดท้ายครับ ห้าจุดสี่ นะครับแบบแสดงรายการที่ใช้สำหรับการหักหน้าที่จ่ายกรณีจ่ายเงินได้พึงประเมินประเภทค่าลิขสิทธิ์ดอกเบี้ยเงินปันผลตามมาตรา สี่สิบวงเล็บสามและสี่แห่งประมวลรัชดากรคืออะไรนะครับนักเรียนต้องตอบให้ได้ว่าพงด สองนะครับเป็นพงดสองนะครับในโจทย์ตรงนี้ ห้าจุดหนึ่ง ห้าจุดสอง สาม สี่เนี่ยโจทย์จะให้มานักเรียนแค่ตอบไปว่ามันเป็นพงดอะไรเนาะนะครับนักเรียนหลักเทคนิคนะครับในการจำในข้อนี้ง่ายๆนะครับนะครับในข้อนี้ง่ายๆ ห้าจุดหนึ่งเนี่ยเขาถามถึง เงินได้พึงประเมินประเภทที่หนึ่งและสองนักเรียนต้องตอบพงดหนึ่งนะครับข้อ ห้าจุดสอง ครับเขาจะถามเงินได้พึงประเมินประเภทที่ห้า หก เจ็ดและแปดนักเรียนก็แค่ตอบพงดสามนะครับเพราะเราใช้พงดสามส่วนข้อ ห้าจุดสาม เนี่ยนะครับถ้าเป็นของนิติบุคคล ถ้าเป็นของนิติบุคคลนะครับให้ใช้พงดห้าสาม ส่วน ห้าจุดสี่ ครับถ้าเป็นเงินได้พึงประเมินประเภทที่สามและประเภทที่สี่นะครับเราจะตอบพงดสอง นะครับโอเคเนาะนะครับก็ จบลงแล้วนะครับสำหรับการติวมาตรฐานวิชาชีพนะครับระดับปวชในส่วนของภาคทฤษฎีนะครับก็จะมีอยู่ด้วยกันห้าสมรรถนะงานนะครับก็จบลงแล้วเนาะนะครับก็ขอให้นักเรียนทุกคนนะครับ ของสาขาวิชาการบัญชีนะครับได้ ดูคลิปวิดีโอนี้นะครับแล้วก็นะครับไปอ่านเพิ่มเติมนะครับอาจารย์เชื่อว่าทุกคนสามารถทำได้แน่นอนนะครับสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับขอขอบคุณและสวัสดีครับ